สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับผู้ที่ประกันตนด้วยประกันสังคมนะคะ เพิ่มค่าทำศพผู้ประกันตนประกันสังคมเป็น ห้าหมื่น บาทนะคะ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าทำศพในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา เจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ข้อหนึ่งค่ะ ให้ยกเลิกกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าทำศพ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้อสอง เงินค่าทำศพที่จ่ายให้แก่บุคคลตามมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย โดยมิใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานนะคะ ให้กำหนดเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท ลงนามโดยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสภณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะทั้งนี้นะคะ ในท้ายกฎกระทรวงระบุเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้คือ โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงอัตราเงินค่าทำศพ ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ค่ะปกติแล้วนะคะ กฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าทำศพใน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น ระบุว่าเงินค่าทำศพที่จ่ายให้แก่บุคคลธรรมดามาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ให้กำหนดเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาทนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เขาได้ปรับมาเป็นวงเงิน ห้าหมื่น บาทเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นผู้ประกันตนอยู่ในประกันสังคมค่ะ เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะ รบกวนช่วยแชร์ไปให้กับพี่น้องท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สำหรับครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ